number one ว่ะเอ้ยแต่กูว่ากูจะเลิกละกูเปลี่ยนไปกินยาคุมละ
กูย้านกูลืมไอ้เหี้ยถ้ากินอะ
นั่นแหละประเด็นเอ้ยแต่มันเงียบอยู่กันเงียบมากเลยเนาะเก้าคน
แต่ มึงเคยเลือดออกป่ะหลังฉีดยาคุมอะ
ไม่เลย
ไม่ได้หมายถึงเม่นนะหมายถึงแบบเฮ็ดอิหยังแล้วเลือดออกอย่างเงี้ย
หึ
เลือดเลือดออกดีมากเพราะว่าเหมือนเลือดเรามันบ่บ่ได้ออกโดนแล้วอะ
หมายถึงเลือดออกหมายถึงมีดบาดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เลือด เออ
ก็เคยวะ
กูเหยียบอันเนี้ยกูกูบอกมึงยังที่กูเหยียบไอ้ที่วางยากันยุงอะ
อืม
เลือดกูออกเยอะมาก
อืมกูไม่เคยเว้ย
จน แล้วเขาโคตรเลิกอะ
แต่กูไม่ค่อยกูไม่ค่อย
กูยังไม่ได้บอกมึงบ่วะ
เออ
เดี๋ยวกูส่งรูปให้เบิ่งที่กูเหยียบ
มึงจะให้กูดูทำไม
บ่แม่บ่ได้ให้เบิ่งตีน
เฮ้ยยิงมันเพื่อนยิงมันเออนั่งซุ่มแล้วหนึ่งอ่าเรียบร้อยสามหนึ่งแน่ๆเลยว่ะเพื่อนเอ้ยสี่หนึ่งดิ
เออกูลืมว่ะกูว่าบอกบักแพทว่าถ้ามึงมาสิว่าให้มึงเว้าอิหยังให้มันฟังนี่ล่ะกูลืมว่ะ
ไปแล้วปะ พูดเรื่องอะไร
จักกูก็กูลืมเนี่ย
ชุดเพื่อนน่ารักหมดเลยวะกระทะหมีเป๋า
อยู่ไสวะ
กูดูประวัติเพื่อนไงบัตรดูประวัติดูได้
บ่หมายถึงรูปกูบันทึกมาแล้วมันอยู่ไสวะ
อ๋ออ้าวเพื่อนเป็นผู้หญิงน่ารักจังเลย
Okay.
ไปอ้าวส่งได้อย่างละเออ
น่ารักซะน่ารักน่ารักส่ำกูบ่
กูเพิ่งสังเกตชื่อเพื่อนด้วยเออมีแล้วเจ็ดสิบว้ากูมีไก่อันเนี้ยเป็นร้อยอ่ะร้อยเก้าสิบหกอัน
กิ๊บมึงเปลี่ยนชื่อเฟซบ่
บ่เด้กูก็ใส่รัชเนตเด้
กูคือหาสลัสเน็ตบ่พ้อ
ไม่ภาษาไทยก็ภาษาอังกฤษกูตั้งเป็นภาษาไทยนะเว้ยไอ้กูตั้งเป็นภาษาอังกฤษก็ไม่ขึ้นภาษาอังกฤษให้กูไม่รู้ไม่ขึ้นแต่ภาษาไทยใครทักอ๋อกูนึกว่าใครทักมา
กูเองกูให้มึงเบิ่ง
เออมึงไม่เป็นบาดพยักเหรอเนี่ยมึงดูจากสภาพดิ
บ่เป็นเคยฉีดยาแล้วเดะ
แต่พ่อเออ
นี่อันนี้
ฉีดยามันอยู่ได้ตลอดกาลมันอยู่บนเนินแม่เลยนั่นไง
อันนี้เลือด นั่นไง
มันก็เบา แลนซิกแซกมาแบบนี้มัน โอ้โหบักเคียนี่ลูก
โอ้โห บักตัวที่ยิงเฮาแน่เลยลูกซองอ่ะ
<laughs> ย่อมือ เออ
เฮ้ยเพื่อนน่ารักจัง
ส่งอันนี้ให้ไป